มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาทรงสวมกอด เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ วันที่ 28 ธันวาคม 2564 ที่ผ่านมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปถวายราชสักการะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ณ บรมราชานุสาวรีย์วงเวียนใหญ่ เนื่องในวันคล้ายวันปราบดาภิเษกเสด็จขึ้นครองราชสมบัติ เป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงธนบุรีศรีมหาสมุทร โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติสิริวิบูลราชกุมาร โดยเสด็จด้วย โอกาสนี้เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ทรงกราบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วทรงสวมกอดเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติที่โดยเสด็จด้วยอย่างอบอุ่น สร้างความปลื้มปิติให้แก่พระสกนิกรชาวไทย ขอทุกพระองค์ทรงพระเจริญ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ